สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่รักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะ จุนก็มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ จูนอาจจะมาเลทแต่จูนก็มานะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะว่าจูนเองก็แบบงานเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็ เมื่อยตัวมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จูนค่อนข้างมีภารกิจหลากหลายนะคะ หลายด้าน แต่ว่าจูนก็ยังมานะคะ เพราะว่าจูนเชื่อเรื่องของวินัยมากๆว่าตัววินัยเนี่ยนะคะ มันเป็นตัวกำกับให้คนเราประสบความสำเร็จได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จูนรู้ตัวเองดีนะคะ ว่าจูนเป็นผู้นำนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ที่จูนกำลังทำอยู่นะคะ มัน เป็นตัวชี้วัดความเป็นของจูนนะคะ ถ้าจูนบอกว่าจูนเป็นผู้นำจริงๆนะคะ ไม่ว่าจูนจะตาย <laughs> ยังไงนะคะ จูนก็ต้องทำนะคะ แล้วก็เดินอยู่ในเส้นทางนี้ให้ได้ เพราะว่าจูนเป็นต้นแบบให้กับคนนะคะ ในองค์กรของจูน ถึงแม้ว่าเขาจะมองเห็นหรือว่ามองไม่เห็น แต่คนแรกที่จะรู้นะคะ ก็คือตัวจูนเองนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ซึ่งตรงนั้นจูนจะยอมรับไม่ได้ ก็ยังพูดกับเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มว่า เฮ้ย จูนจะพูดเรื่องอะไรดี วันนี้จูนยังไม่รู้ว่าจูนจะพูดเรื่องอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพอดีจูนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เตรียมนะคะ แต่พอคราวนี้ เอ้ย พูดเรื่องของวินัยดีกว่า เพราะว่า นี่ไง เพราะว่าฉันเป็นคนมีวินัย <laughs> นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะงานเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ว่าบอกว่าไลฟ์ก็จะต้องไลฟ์ นอกจากว่าจูนจะติดลูกค้านะคะ บางทีมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าจูนรู้สึกว่าจูนแย่มากนะคะ <laughs> ที่แบบไม่สามารถออกมาพูดได้เนี่ย บางทีก็
กว่านะคะอย่าออก
เรื่องของวินัยนะคะ มันเป็นเครื่องมือกำกับนะคะ ในการ ทำให้คนคนหนึ่งนะคะ มุ่งตรงนะคะ สู่เป้าหมายนะคะ คือบางครั้งเนี่ย อย่างทำไมเราไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ทำไมเราต้องแบบว่าไปร้องประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติไทยใช่ไหมคะ ตอนเวลา 8 โมงเช้านะคะ ก็เป็นการสร้างกฎกติกาสร้างวินัยให้กับเด็กนักเรียนนะคะ หรือว่าตอนที่แบบเราทำงานอยู่ที่บริษัทใช่ไหมคะ ก็เราก็จะต้องเข้างานตอนเวลาสัก 8 โมงครึ่ง บางคนก็จะเป็นแบบการสแกนนิ้วนะคะ สมัยก่อนเขาก็ใช้วิธีการตอกบัตรใช่ไหมคะ แล้วเวลาเลิกงานก็จะเป็นเวลาแบบนี้เพื่อให้ทุกคนนะคะ อยู่ในกฎกติกาอยู่ในวินัย มีช่วงเวลาที่แบบ เข้างาน ช่วงเวลาที่
แต่พอเวลาที่เราออกช่วงเวลาที่เลิกงาน
พักมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองอะค่ะ การที่คนที่ไม่มีวินัยนะคะ ถ้าเขาเก็บกดมานะคะ พอเวลาที่เขาแบบออกมาจาก ออกมาจากกฎกติกาเหล่านั้นนะคะเขา จะอยู่ในระเบียบไม่ได้แล้วพอถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมาเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่สามารถตั้งตัวเองแบบอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎแล้วมันเป็นผลอะไรไหมมันจะแบบเฮ้ยใครจะมาด่าเราหรืออะไรไม่มีใครมาว่าเราหรอกนะคะแต่มันเป็นการฝึก
ได้นะคะ
พฤติกรรมนะคะฝึกนิสัยทำให้เราแบบว่าเป็นคนแบบนี้ซึ่งมันแบบว่ามันอาจจะไม่ดีต่อกิจการต่อธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่และยิ่งถ้าวันนี้นะคะเรามาเป็นผู้นำนะคะเราก็เหมือนกับว่าตัวเราเองเรายังอยู่ในวินัยไม่ได้เราอยู่ในระเบียบไม่ได้นะคะมันก็เราอาจจะแบบไม่เป็นที่เคารพนะคะไม่เป็นที่เชื่อถือนะคะของคนในองค์กรนะคะเพราะว่าเขาก็จะไม่เชื่อในการกระทำหรือเวลาเหมือนกันหรือคำพูดเวลาที่เราแบบ ได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้มีโอกาสพูดนะคะแบ่งปันแนวคิดอะไรอย่างนี้นะคะให้กับเพื่อนๆพวกนี้นะคะแล้วแบบว่าเอ้ยเธอพูดเก่งมากเลยแต่เธอทำไม่ได้นะคะเธอก็ไม่เห็นอยู่ในวินัยเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เชื่อถือถูกไหมคะคราวนี้เขาก็ กำหนดไม่ได้แล้วเอาตามใจนะคะพอเราทำอะไรตามใจเนี่ยธุรกิจมันก็โยไปเยมาไม่เป็นโลเป็นพายผลลัพธ์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเรามาแบบเหมือนกับกลายเป็นคนที่แบบไร้ระเบียบไร้มีความปกนะคะ
เราว่านะคะเรา
เรารู้ตัวนะคะว่าสิ่งนี้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นให้ตัวเองแบบไหนได้แบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะผ่อนคลาย flexible นะคะเรียกว่ายืดหยุ่นคือแบบว่าไม่ต้องไป เหมือนกับเฮ้ยตั้งหลักแบบเฮ้ยฉันจะต้องตื่น 7 โมงเหมือนกับตอนที่ฉันทำงานประจำนะอะไรแบบนี้หรือว่าตอนที่ฉันเรียนอยู่ฉันต้องตื่นตี 5อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะคะแต่ว่า วางแผนนะคะให้มันแบบว่าอยู่ในรูปแบบกติกาเดียวกันกับงานที่เรากำลังทำอยู่แล้วถ้ายิ่งนะคะเราต้องแบบมีความเกี่ยวข้องกันกับ ทีมงานองค์กรผู้ใหญ่นะคะหรือคนที่แบบเราเคารพนะคะต่างๆเนี่ยนะคะเรายิ่งจะต้องแบบว่า วางระเบียบแบบแผนให้ชัดเจนงานนอกงานในงานส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแบบอยู่ในตาราง schedule นะคะตัว schedule เนี่ยนะคะก็คือตัวแบบตารางปฏิทินงานนะคะคือซึ่งแบบถ้าบางคนเนี่ยไม่สามารถวางวินัยได้นะคะ ในรายอาทิตย์นะคะรายเดือนนะคะ หรือรายวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรนะคะเราจะแบบเหมือนเริ่มยังไงดีเราจะวางแผนชีวิตยังไงดีกี่โมงนี่นั่นนู่นนู่นอะไรเงี้ยนะคะเราไม่สามารถทำได้นะคะใช้วิธีการเริ่มต้นก็คือการจดนะคะจดลงสมุดบันทึกนะคะในตารางงานเนี่ยนะคะว่าเฮ้ยเดี๋ยววันอาทิตย์เราจะต้องทำอะไรเราต้องตื่นกี่โมงทำอะไรบ้างคือเราต้องวางระเบียบให้ได้นะคะอย่างตอนนี้นะคะที่ว่าจูนเนี่ยมาไลฟ์ใช่ไหมคะมาแบบเหมือนกับแบ่งปันแนวทางนะคะในการดูแลสุขภาพใช่ไหมคะก็มาทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ มาทานตรงนี้นะคะก็แม้แต่เรื่องแค่แบบการทานเนี่ยนะคะจูนเองก็จะต้องวางวินัยให้กับตัวเองว่าจูนจะต้องทานทุกวันนะคะทานทุกวันซึ่งในเรื่องของแบบ การทานให้ลูกค้าเห็นหรือว่าไม่เห็นเนี่ยจูนทานอยู่แล้วนะคะโดยปกติจูนทานต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ที่จูนมาทานเนี่ยนะคะจุดประสงค์หลักในการที่จูนจะมาทานเนี่ยนะคะก็คือว่าจูนอยากจะนะคะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสเห็นว่านะคะการทานผลิตภัณฑ์นะคะให้ได้ผลนะคะ ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดนะคะ ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะแล้วก็ ให้มีประสิทธิภาพตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะอย่างบางคนบอกว่า ทานไปไม่เห็นผลนะคะเราต้องกลับมาวิเคราะห์ดูว่าที่เราทานไปแล้วเราไม่เห็นผลเราทานยังไงนะคะเราทานวันหนึ่งหยุด2วันแบบนั้นหรือเปล่าเราทานทุกวันแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราทานไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือพอหมดขวดปุ๊บเราปิดจ็อบทั้งที่เขาบอกว่าโดสหนึ่งประมาณ3เดือนเราทานแบบไหนนะคะเวลาถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับ เนี่ยเราไม่มีวินัยเราฟังแล้วเราเข้าใจนะว่าเวลาที่เขาสื่อสารเขาพูดให้เราอันเนี้ยเราเข้าใจแต่พอเวลาเรามาทำอ่ะเราทำไม่ได้เราทำอะไรสม่ำเสมอแบบมีวินัยไม่ได้นะคะแล้วการที่เราเป็นคนที่ไม่สม่ำเสมอไม่มีวินัยอย่างนั้นมันเลยส่งผลทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการไงนะคะอย่างบางคนอยากจะทำกระชับอยากรีแพร์หน้าสวยนะคะปิ้งปังอะไรแบบนี้นะคะแต่ นะคะเวลามาทำเองไม่ได้พอเริ่มหมดไปขวดอาจจะมีปัจจัยเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินบ้างนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของแบบว่าความไม่เชื่อนะคะว่าอุ้ยทานไปแล้วขวดหนึ่งเพิ่งได้ผลลัพธ์แค่นี้เองมันไม่ทันใจอะไรแบบนี้นะคะใจมันไปก่อนมันแบบว่ามันคิดไปเองก่อนว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีอะไรแบบนี้คือคิดไปเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่กินดีกว่าแบบนี้เป็นต้นนะคะพอเราแบบเหมือนกับเนี่ยเพราะเราจริงๆ การทำอะไรนะคะที่มันแบบซ้ำนะคะแล้วก็สม่ำเสมอมันให้ผลดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานผลิตภัณฑ์หรือการแบบสร้างอุปนิสัยนะคะนะถ้าสมมติว่าเราสร้างอุปนิสัยการทำซ้ำเนี่ยนะคะเกิดวินัยนะคะที่ทำซ้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือการนับถือตัวเองและผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อ มันจะรู้ไม่รู้นะคะว่ามันจะรู้ชัดแจ่มแจ้งหรือว่าไม่รู้แจ่มแจ้งเนี่ยมันเกิดจากการทำซ้ำนี่แหละค่ะเพราะว่าระหว่างที่เรากำลังทำอยู่กว่าจะไปถึง3เดือนนั้นนะคะเราจะสังเกตตัวเองได้แล้วว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะแล้วพอเราทำสำเร็จภายใน3เดือนแบบนี้นะคะอย่างจูนเนี่ยบอกแล้วว่าจูนจะมาไลฟ์ต่อเนื่องทั้งหมด60วันถูกไหมคะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น day ที่แบบ20กว่าจะมาครึ่งทางแล้วนะคะก็ทำให้ ลูกค้านะคะหรือว่าคนที่มีโอกาสได้เข้ามาดูเนี่ยเห็นว่านะคะจูนเป็นคนทำอะไรเนี่ยนะคะต่อเนื่องตลอดเลยการที่แบบอย่างจูนเนี่ยแบบเหมือนกับขายสินค้าได้นะคะหรือว่าจูนเนี่ย เป็นคนที่แบบพูดเก่งนะคะบางคนบอกแบบนั้นนะคะว่าจูนน่ะพูดแบบพูดเก่งพูดเข้าใจ คือจริงๆจูนน่ะไม่ได้เป็นคนเก่งเลยแต่ว่าจูนน่ะเป็นคนทำอะไรซ้ำจูนเป็นคนทำอะไรสม่ำเสมอนะคะแล้วก็จูนมีเป้านะคะจูนมีเป้าอย่างจูนบอกว่าจูนจะพูด60วันคือจูนมีเป้าหมายว่าจูนน่ะเห็นเส้นชัยไงว่า60วันนะว่าจูนจะต้องทำ60วันนี้ให้ได้จูนมองเห็นภาพชัดเลยว่า60วันเนี่ยนะมันจะ จูนจะเกิดได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับใครบ้างนะคะมันเกิดประโยชน์อะไรนะคะกับตัวจูนเองด้วยนะคะว่าจูนเห็นว่าจูนเป็นคนที่แบบ มีผลงานมีผลลัพธ์นะคะพอเวลาที่แบบว่าระหว่าง60วันจูนก็มีการพูดนะคะพูดกับเพื่อนๆพูดกับลูกค้าเนี่ยได้ทำการปฏิสัมพันธ์นะคะได้ความแบบเหมือนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะลูกค้าได้มีโอกาสได้คุยกับจูนได้เห็นจูนไลฟ์นะคะอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบสอบถามเรื่องของสินค้าแต่ละตัวก็จะเห็นว่ามันมีการขับเคลื่อนอย่างสม่ำเสมอนะคะก็ แม่ค้าร้านนี้นะคะแบบว่า พาตัวเองมาให้ลูกค้าได้เห็นก็จะเห็นว่าเอ้ยจูนแบบเฮ้ยจริงใจอ่ะแบบว่าซื่อสัตย์เพราะว่าเพจนี้ไม่โกงแน่นอนเลยแบบว่าออกมาไลฟ์ให้เห็นหน้าเห็นตาแบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็จะเกิดประโยชน์หลายๆอย่างจากการทำซ้ำการสม่ำเสมอของจูนนะคะแล้วก็ สิ่งที่จูนดึงภาพมาแล้วเห็นชัดเลยนะคะก็คือว่าเป็นการที่จูนเติบโตขึ้นนะคะแล้วจูนก็จะได้สอนตัวเองไปเรื่อยนะคะแล้วก็คือเหมือนการสร้าง อุปนิสัยนะคะสันดานของตัวเองเนี่ยค่ะว่าให้รู้จักนะคะเป็นการวางกรอบนะคะกติกาให้ตัวเองเป็นต้นแบบนะคะและมันเป็นการสอนทีมงานไปด้วยในตัวว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่นับถือตัวเองนะคะไม่ตั้งสัจจะนะคะไม่ตั้งเป้าหมายนะคะแล้วใครจะให้ใครตั้งสั่งก็ไม่ชอบนะคะบอกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างถ่านไม่เอาขี้เถ้าไม่เอาแกะไม่เอาไม่เอาอะไรเลยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องการอะไรในชีวิตมันก็เป็นการสอนทำให้ทีมได้เห็น นะคะว่า upline เป็นคนแบบเอาการเอางานนะคะแล้วก็เขาก็เป็นคนที่แบบทำซ้ำการทำของเราเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์กับคนในองค์กรคนในองค์กรเขาก็จะมองว่า สำหรับคนที่เขามีเป้าหมายนะคะหรือเขาเป็นคนที่แบบเอาจริงเอาจังเขาก็อาจจะเห็นเรา นะคะแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะไปทำอย่างเราบ้างเห็น upline เป็นคนขยันอยู่ในวินัยแบบเนี้ยเขาก็อยากจะทำบ้างแค่นี้เองนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนมันเป็นการสอนแบบไม่สอนเพราะว่าบางทีนะคะด้วยความที่แบบว่าเนาะแต่ละคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะก็สอนกันไม่ได้นะคะมีวิธีเดียวที่เราจะทำได้ก็คือทำให้ดูนะคะก็คือสิ่งนี้แหละค่ะก็เหมือนการจูนออกมานะคะทานผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะแม้แต่เรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองก็ทำให้ลูกค้าดูว่าแม่ค้าเองก็ทานมาตลอดนะคะอย่างต่อเนื่องตลอดเลยนะคะและ60วันนะคะเนี่ยที่ได้บอกไปนะคะว่าจูนทานเองนะคะจูนทานจริงนะคะแล้วก็จูนเนี่ยทานต่อเนื่องตลอดเลยทุกวันนะคะก็เนี่ยให้ลูกค้าเห็นว่าจูนก็ทานต่อเนื่องทุกวันไม่ได้โกหกนะคะดังนั้นเวลาลูกค้าแบบถ้าต้องการที่จะได้ผลลัพธ์นะคะที่แบบชัดเจนนะคะเหมือนอย่างเวลาที่พูดกับจูนว่า พี่หน้าใสอ่ะพี่ทำยังไงทำไมพี่หน้าใสทำไมพี่หน้าเด็ก พี่อายุเยอะแล้วอ่ะแต่หนูดูแล้วพี่ยังอายุน้อยกว่าหนูอีกแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าจูนทานเนี่ยค่ะแล้วแต่เวลาที่ลูกค้าเนี่ย ซื้อไปแล้วแบบทานไปแบบขวดหนึ่ง15วันแล้วหยุดเนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์อย่างจูนเหรอคะมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไม่เท่ากันนึกออกไหมคะการทานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคือใช้ระยะเวลานิดนึงให้กับเขาหน่อยนะคะเพื่อเราจะได้ผลลัพธ์ที่สุดยอดนะคะตรงนี้นะคะเรื่องของวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะแม้แต่เรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างบางคนน่ะออกกำลังกายอ่ะใช่ไหมคะพอเราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำสุขภาพร่างกายของเราก็แข็งแรงนะคะแล้วก็โชคดีมากๆเลยที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลสุขภาพนะคะบางคนเนี่ยเขานอนติดเตียงอยู่เขาอยากจะออกกำลังกายนะเขาทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาอ่ะก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่เคยพูดว่าเขาจะออกกำลังกายเขาจะออกกำลังกายนะโอ้ยเนี่ยเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายก็นี่ไงเพราะเขาพูดแต่ว่าเขาไม่มีเวลา ออกกำลังกายเขาอยากออกกำลังกาย สุดท้ายเขาไม่ได้ออกสักทีเลยเขาไปนอนที่เตียงแทนนะเพราะว่าอะไรเพราะเขาทำไม่ได้สักทีถึงแม้ว่าทำได้ก็ทำซ้ำไม่ได้นะคะคนเรามันจะแบบอยากได้ผลลัพธ์อะไรอ่ะนะคะเราเสกเองไม่ได้หรอกนะคะเราเสกไม่ได้หรือเราสั่งไม่ได้หรือเราแบบจะให้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้มันต้องเป็นตัวเราเท่านั้นที่ทำความสำเร็จก็เช่นกันนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างมาทำในธุรกิจหมอเส็งเนี่ยค่ะคือเราทำเนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนทำซ้ำแล้วก็มีวินัยสม่ำเสมอเราจะไปบอกให้ upline เนี่ยทำอันนั้นให้เราให้หน่อยนะคะไปบอกทีมงานให้ทำสิ่งนี้ให้เราหน่อยไม่ได้ใครทำใครได้เท่านั้นเลยนะคะไม่มีใครทำสร้างความสำเร็จนะคะให้เราได้นอกจากตัวเราเอง แล้วเราอ่ะจะสามารถอยู่ในความสำเร็จก้อนนั้นได้ต่อเมื่อเรามีวินัยเป็นตัวกำกับพฤติกรรมของเรานะคะ จูนทำให้เห็นนะคะชัดเจนนะคะ ซึ่งแบบอาจจะเป็นไป บ่อยครั้งเหมือนกันที่จูนอะเลทนะคะไม่ตรงเวลาเพราะว่าส่วนนี้นะคะบางครั้งเนี่ยจูนติดงานนะคะจูนติดงานอาจจะมีลูกค้าคนอื่นนะคะนะที่ยังคงอยู่ในร้านบ้างหรือจูนอาจจะติดสายนะคะหรือจูนมีงานอื่นที่แบบ นะคะนั่นมันแบบว่าเป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกมาได้นะคะไม่ใช่เป็นเพราะว่าจูนนิสัยไม่ดีเกเรขี้เกียจไม่ใช่นะคะจูนอยากบอกกับหลายๆคนในวันนี้เลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆจูนก็พอทราบเหมือนกันนะคะ คือวันนี้จูนอะงานเยอะมากนะคะแล้วก็ จูนยกของนะคะจูนยกของจัดของนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็คุยลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะรับลูกค้าเหมือนอย่างทุกวันนั่นแหละค่ะ ซึ่งเนี่ยจูนเมื่อยมากเลยนะคะเมื่อยมากนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้า และตอนเนี้ยก็จะ 3 ทุ่มแล้วเนี่ยนะคะจูนก็ยังคงทำอยู่เลยนะคะแล้วจูนเนี่ยเป็นคนที่แบบทำงานคนเดียวนะคะทำงานคนเดียวว่า ไปรับของสมมติโรงงานมาส่งของจูนก็ต้องจัดร้านกวาดร้านทำความสะอาดร้านจูนทำเองหมดนะคะขายของพัฒนาตัวเองสอนทีมโคชชิ่งจูนทำเองครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยจูนเมื่อยได้ไหมคะจูนเหนื่อยเป็นไหมคะเป็นทุกอย่างจูนง่วงได้ไหมคะจูนหิวได้ไหมคะจูนเป็นทุกอย่างจูนงอแงได้ไหมคะเป็นได้ทุกอย่าง แต่ จูนนะคะบอกตัวเองว่าไม่ได้นะคะสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จูนต้องการ จูนต้องการเป็นคนที่มีวินัยจูนต้องทำเป้าหมายของจูนให้สำเร็จไม่ว่าจูนจะง่วงแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนจูนก็ต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในวินัยนะคะเข้ามาอยู่ในวินัยอะไรบ้างที่จูนจะต้องทำนะคะไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อนมีคำเดียวว่าเดี๋ยวนี้นี่คือสิ่งที่จูนต้องทำจูนจะต้องไลฟ์นะคะจูนก็พูดเรื่องอะไรดีใช่เลยตัวนี้ดีมากนะคะก็เลยจูนก็เลยมาพูดตรงนี้จูนนะคะต้องการเป็นผู้หญิงนะคะอายุ50นะคะ <laughs> ที่ยังคงแข็งแรงกระชุ่มกระชวยนะคะนะแล้วก็สดใสร่าเริงมีกำลังวังชานะคะเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีปิ๊งปังออร่านะคะ ดูแล้วแบบเอ้ยน่าคบนะเนี่ยเป็นคนแบบจิตใจแจ่มใสเบิกบานนะคะเนี่ยอยากเป็นคนแบบนี้กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วยกนั่นนะคะถางหญ้าปลูกต้นไม้ทำอะไรได้นะคะอยากเป็นคนนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จุนต้องแข็งแรงก่อนนะคะก็ค่อยๆเติมไปนะคะเติมปุ๋ยใส่ลงไปให้เขานะคะให้เขาแข็งแรงเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะจุนเป็นผู้หญิงอายุ50จุนก็ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลจุนก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของความดันเบาหวานหัวใจไทรอยด์อะไรต่างๆที่เขาเป็นกันจุนจะไม่เป็นนะคะเพราะจุนดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้